เฮ้ย รับประกันถึง 2 ปีเลยเหรอ ที่ยึดโทรศัพท์ติดรถจากแบรนด์ BLISSTECH ว้าว อันนี้คือความ flexible ของเขานะครับ มันสามารถปรับรูปแบบที่เราต้องการได้เลยนะครับ คือแบบ very good นะฮะตัวนี้มันห้อยๆแบบนี้นะครับไอตัวสีเขียวเนี่ยมันคือการล็อกยึดเหนี่ยวนะครับ บิดปุ๊บ คือมันจะแข็งแบบนี้แบบง่ายมากนี่ของเขาก็เป็น MagSafe นะครับผม แล้วคือติดกับมือถือคือแบบ เฮ้ย ไม่หลุดเลยอ่ะ อันนี้คือ S23 Ultra นะครับ เป็นเครื่องใหญ่นะทุกคน ใช้ได้แล้วผมจะบอกว่าไอตัวฮีทกระจกอะคือมันใหญ่มากครับ รอบเนี้ยคือยึดแบบติดเหนียวแน่นไม่ต้องกังวลเลย แล้วก็มาพร้อมกับตัวล็อกที่เป็นมือหมุนแบบนี้นะครับ เป็นสุญญากาศ เวลาบิดไปปุ๊บอะมันจะดูดเข้าไปแบบนี้ครับทุกคน คือแบบโคตรเจ๋ง แล้วเวลาติดมือถือก็จะประมาณนี้นะครับ แข็งแรงดุดันมากทุกคน อันนี้ต้องบอกเลยว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่รถทุกคันควรมี ส่วนสินค้ารองรับงานรับประกันสูงถึง 2 ปีจากทาง BLISSTECH Thailand นะครับ ถ้ามีปัญหาทางแบรนด์เขาเปลี่ยนอันใหม่ให้ฟรี ใครสนใจตัวนี้พิกัดตะกร้าเหลืองด้านล่างฝั่งซ้ายมือรีบไปจิ้มนะจ๊ะ เพราะเขาทำตัวใหม่มาคือแบบแข็งแรงโคตร